นิยายเสียงเรื่องเมื่อพบเธอ EP ที่ 4 ยายของประกุดแต่ง ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดนะครับด้วยนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ตอนนี้ใจพายานินและพารัน เดินซื้อของจนเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานในร้านนั้นกันดีกว่า พารัน จุงนนนี่ เข้าไปในร้าน เดี๋ยวนนนี่สั่งเลยนะคะ อยากทานอะไรเดี๋ยวนารันเลี้ยงเอง ใจเลยบอก แบบนี้ได้ยังไงล่ะคุณรัน เดี๋ยวผมเลี้ยงเองดีกว่า คุณอุตส่าห์มาเดินเป็นเพื่อนผมทั้งสองคน พารันเลยบอก ถ้าอย่างนั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ เดี๋ยวสั่งกับข้าวกันเลยดีกว่า พอทั้งสามคนนั่งกินข้าวกันสักพัก ยานินที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน เธอก็เดินหน้าบึ้งเข้ามา นี่เหรอ ที่ลูกบอกว่าไม่อยากออกมาเดินเล่นกับแม่ แต่มาเดินเล่นกับคนอื่นได้ ใจเลยบอก ยานินเบาๆสิ แล้วนี่คุณจะมาตะคอกลูกทำไม อ้าว ไม่ให้ฉันตะคอกได้ยังไง ไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไง ฉันอุตส่าห์เดินทางมาจากต่างจังหวัด แทนที่ลูกอ่ะจะมาเดินเล่นกับฉันบ้าง นี่ยังไง ร้องว่าไม่อยากมาด้วย แต่กลับมากับคนอื่นได้ ยานินมองหน้าพารันด้วยความไม่พอใจ ใจเลยบอก คุณค่อยๆพูดค่อยๆจา อีกอย่างคุณจะมาขึ้นเสียงต่อหน้าลูกแบบนี้ไม่ได้ มันจะดูไม่ดี แล้วคนอื่นก็มองดูไม่ดีด้วย คุณไม่เห็นหรอว่าคนอื่นมองอยู่ ยานินบอก ทำไม ก็ฉันพูดความจริงนี่ คุณใช่ไหมที่เลี้ยงลูกให้ห่างเหินกับฉันน่ะ ใจเลยบอก คุณสงบสติอารมณ์เถอะ กลับไปโรงแรม เนี่ยพวกผมกำลังทานข้าวกันอยู่ แค่คุณเดินเข้ามาบรรยากาศก็เสียแล้ว ใจนี่คุณว่าฉันเป็นส่วนเกินเหรอ แบบนี้ใช่ไหม ถึงทำให้ลูกคิด ไม่อยากจะสนิทสนมกับฉัน นนนี่ได้ยินแบบนั้นถึงกับร้องไห้ออกมา พารันไม่รู้ทำยังไง เขาเลยจูงนนนี่ออกไปข้างนอก คุณใจเดี๋ยวผมพานนนี่ออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวผมไปจ่ายค่าอาหารก่อน ใจเลยบอกว่าเดี๋ยวผมตามไป พารันพานนนี่จ่ายค่าอาหารเสร็จ แล้วเขาก็พานนนี่ไปนั่งเล่นที่เครื่องเล่น เดี๋ยวนั่งที่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณพ่อก็ออกมา นนนี่เริ่มร้องไห้ นารันคุณแม่ไม่รักนนนี่ใช่ไหม คุณแม่ถึงตะคอกใส่นนนี่แบบนี้ นนนี่ไม่ค่อยอยากออกมาเที่ยวกับคุณแม่ คุณแม่ไม่ค่อยสนใจนนนี่ นนนี่เดินช้าคุณแม่ก็ว่า นนนี่ซื้อของไม่ถูกใจคุณแม่ก็ว่า พารันเลยบอก อย่าคิดแบบนี้สิลูก แม่ของนนนี่ก็แค่อยากให้นนนี่ได้ของที่ดีที่สุดเท่านั้นแหละ ไม่คิดมากนะคะ ไม่ร้องไห้ด้วย เดี๋ยวคุณพ่อก็มาแล้ว เราจะได้กลับบ้านกัน ใจไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับ ยานิน เขาก็เดินหนี นี่ใจจะเดินหนีแบบนี้เหรอ คุณจะเป็นหมาบ้าก็เรื่องของคุณ อีกอย่าง อย่ามาทำนิสัยแบบนี้ต่อหน้าลูกอีก ไม่งั้นผมจะไม่ให้คุณพบลูก แล้วใจก็เดินไปหาพวกพารันและนนนี่ เขาพานนนี่กลับมาถึงบ้าน ตอนนี้นนนี่ก็หลับไปแล้ว ใจ เดินลงมา พารันก็ยังนั่งรออยู่ พารันถามด้วยความเป็นห่วง คุณไม่เป็นอะไรแน่นะ ไม่เป็นอะไรหรอกคุณรัน ขอบคุณคุณมาก นี่แหละ การที่มีครอบครัวโดยไม่พร้อม มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ผมก็อยากเลี้ยงลูกของผมให้ดีที่สุด ผมก็ไม่ได้อยากให้ลูกขาดแม่หรอกนะ แต่ผมอยู่กับยานินไม่ได้จริงๆ คุณอย่าคิดมากเลยคุณใจ เรื่องของอดีตมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ แค่ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดก็พอ ผมว่าอีกหน่อย คุณยานินอาจจะเข้าใจก็ได้ เมื่อลูกโตขึ้นว่าลูกต้องการอะไร ขอบคุณคุณมากนะคุณรันที่คอยอยู่ข้างๆผม ผมก็ไม่รู้จะปรึกษากับใคร เล่าเรื่องนี้ไป คนอื่นก็คอยแต่ จะซ้ำเติมก็เท่านั้นแหละเนาะ ใจพูดด้วยความปรงๆ แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องต่างๆในอดีต ให้พารันฟัง พอฟังจบใจก็ถามพารัน ผมเป็นคนที่แย่มากใช่ไหม ผมแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป จนไม่รู้ว่า ความรู้สึกลึกๆแล้ว ผมน่ะชอบสีส้มมากแค่ไหน แต่ ผมกลัวเสียหน้า แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนล้อ ผมก็เลยทำร้ายจิตใจของสีส้ม ตอนนี้สีส้มน่ะเขามีความรักที่ดีแล้ว แต่ผมนี่สิ คุณใจ คุณอย่าคิดแบบนั้นสิ เดี๋ยวคุณก็ต้องเจอความรักที่ดีได้เหมือนกัน ขอบคุณมากนะคุณรัน ที่คอยอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจและคอยดูแลผมกับนนนี่ ผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณยังไงเลย พารันเลยบอก อย่าคิดมากนะ คุณก็ พักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมกลับแล้ว ถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมได้นะ ใจพยักหน้า ป่ะเดี๋ยวผมเดินไปส่งคุณ หลายวันต่อมา พารันก็ยังทำงานอยู่ในบ้าน เขาได้ยินเสียงกดออดที่หน้าประตู สงสัยจะมาส่งพัสดุละมั้ง แต่พอเขาเปิดประตู ก็เจอกับมาคัส ซึ่งเป็นแฟนเก่าของเขานั่นเอง พารัน เรามารับนาย เราคิดถึงนายมากเลย นายอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องก้าวเข้ามา พารัน บอกกับมาคัส อีกอย่างเรื่องของเราจบไปนานแล้ว นายเลิกมาก่อกวนฉันสักที แม้แต่คำว่าเพื่อน ฉันยังไม่อยากมีให้นายเลยมาคัส มาคัสเลยบอก ฉันสำนึกผิดได้จริงๆนะ ฉันเลิกกับทุกคนแล้ว พารันกลับไปกับฉันเถอะ ฉันอุตส่าห์มารับนายนะ นายพูดแบบนี้มาตั้งกี่รอบแล้ว กลับไปได้แล้วมาคัส อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตของฉันอีก ฉันเริ่มต้นใหม่ตั้งนานแล้ว ไม่ ฉันขาดนายไม่ได้จริงๆนะพารัน นายกลับไปกับฉันเถอะ มาคัสทั้งอ้อนวอน ทั้งจับมือของพารันไว้ นะ พารันกลับไปกับฉันเถอะ ฉันขาดนายไม่ได้จริงๆ ต่อไปฉันจะไม่ทำผิดแบบนี้อีก พารันได้แต่สะบัดมือออก มาคัสก็ยังจะจับต่อ จนใจที่ไม่รู้เดินมาจากไหน ดึงมือของพารันออก เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณรัน พารันเลยบอก มีคนมาก่อกวนน่ะ แล้วพารันก็พูดกับมาคัส นายกลับไปเถอะ นี่คือคนรักใหม่ของฉัน ฉันคงกลับไปหานายไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นายไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่นายคิดว่าใช่เถอะนะ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ มาคัสพูดออกมา นายรักฉันจะตาย นายจะมีคนใหม่ได้ยังไง ความรักของฉันน่ะ มันหมดตั้งแต่ตอนที่นายทรยศหักหลังฉันมีคนอื่นแล้วล่ะ กลับไปได้แล้ว แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก เข้าบ้านเถอะคุณใจ พารันพาใจเข้าไปในบ้าน เขาชะโงกหน้ามอง เห็นว่ามาคัดไปแล้ว ขอโทษด้วยนะคุณใจ ที่เอาชื่อคุณมาอ้าง ใจส่ายหน้าไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง แต่ผมว่าดูเหมือนเขาจะตามตอแยคุณอีกนะ แบบนี้จะทำยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องสมอ้างว่าเป็นแฟนกับคุณแบบนี้ พารันได้ยินแบบนั้นเขาถึงบอก ผมขอโทษด้วยนะที่ทำให้คุณลำบาก ไม่เป็นไร ถ้าคนอื่นถามก็บอกสิว่าเราเป็นแฟนกัน แค่นี้ไม่เห็นจะยากเลย เดี๋ยวตอนเย็นผมต้องออกไปธุระข้างนอก ผมว่าจะมาฝากนนนี่ไว้ เดี๋ยวถ้านนนี่กลับมา ผมฝากนนนี่ไว้ด้วยนะ ได้ครับ เดี๋ยวผมดูแลนนนี่ให้ แล้วใจก็กลับบ้านไป พารันได้แต่คิด คุณใจนี่ก็ดีเหมือนกันนะ คอยปรึกษาได้ แล้วก็ยังช่วยเหลือเรื่องต่างๆได้ ถ้าเขาเจอคนที่ดีแบบนี้ ชีวิตก็คงจะดีกว่าเจอคนเฮงซวยแบบมาคัสละมั้ง หลังจากนั้นหลายวัน เพื่อนบ้านข้างๆ ที่ได้ยินเรื่องที่พารันบอกว่าใจเป็นแฟน เขาก็ต่างพูดกันต่างๆนานา จนรู้ทั้งหมู่บ้านแล้ว พารันก็เลยบอกกับใจ เรื่องนี้ดังใหญ่แล้ว คนอื่นก็ถามแม่เรื่อย ผมขอโทษจริงๆเลยนะ ที่ทำให้คุณเสียชื่อไปด้วย ใจเลยบอกคุณจะคิดมากทำไม เรื่องแค่นี้เอง อีกอย่างผมก็โสด คุณก็โสด ถ้าจะคบกันจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย นนนี่ก็ชอบคุณจะตาย อีกอย่างตอนนี้นนนี่ได้ยินคนอื่นพูด เธอก็ดีใจใหญ่เลย บอกว่าเธอชอบนารันมาก ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก ก็ไม่ต้องไปแก้ต่างอะไรหรอก ผมว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน พารันบอก แต่ถ้าคุณมีคนที่ชอบที่ใช่จริงๆ ก็บอกผมได้นะ ผมจะไปพูดให้ว่าเรื่องที่เราคบกันแล้วจริงๆมันไม่ใช่เรื่องจริง ใจเลยพูดกับพารัน คุณไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงบ้างหรอ พารันถึงกับตกใจ คุณใจคุณพูดอะไรน่ะ ใจบอก ผมคิดดูแล้ว ผมว่าเราลองมาศึกษาดูใจกันดูไหม ผมว่าก็ไม่เสียหายนะ ผมโสดคุณโสด อีกอย่างผมกับคุณน่ะก็คุยกันรู้เรื่อง คุณน่ะก็รักลูกของผมด้วย ลูกของผมก็ยังชอบคุณอีก ผมว่าผมไม่แคร์สายตาหรือคำพูดของคนอื่นแล้วล่ะ การที่จะรักใครชอบใครสักคนน่ะ ถ้ามัวแต่แคร์คำพูด สายตาของคนอื่น ก็จะทำให้เราเสียคนที่เรารักไป ผมไม่อยากพลาดเป็นครั้งที่สอง คุณคิดว่ายังไง พารันยิ้มและบอก ถ้าคุณจะเอาอย่างนั้นก็ตามใจคุณละกัน ทั้งคู่เลยตกลงที่จะคบหาดูใจกันอย่างเปิดเผย วันนี้ก็เป็นวันสุดสัปดาห์อีกวันหนึ่ง ยานินที่รู้เรื่องว่าใจและพารันคบกัน เธอก็โมโหมาก วันนี้เธอมาที่บ้าน ก็เจอพารันที่อยู่หน้าบ้าน นี่คิดจะย้ายมาอยู่บ้านคนอื่นเลยเหรอ บ้านตัวเองก็อยู่ข้างๆนี่เอง พารันเห็นว่ายานินพูดโดยไม่เป็นมิตร เขาเลยบอก ก็บ้านแฟน อยากจะไปอยากจะมา อยากจะนอน อยากจะอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วคุณล่ะ มาทำไมที่นี่ ถ้ามาหานนนี่น่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ นนนี่ไปเรียนว่ายน้ำ คุณใจไปรับอยู่ รู้ดีจังเลยนะ อีกอย่าง นายหรือเปล่าที่ไปเสี้ยมให้ลูกสาวฉันน่ะไม่สนิทกับฉัน คุณคิดไปเองหรือเปล่า คุณไม่มีเวลาให้ลูกคุณเอง อีกอย่าง ถ้าคุณพาลูกไปเที่ยว แทนที่จะใส่ใจลูก คุณกลับไม่ใส่ใจเด็กเลย เด็กตัวแค่นั้นน่ะ จะเดินตามคุณทันเหรอ เขาก็เลือกในสิ่งที่เขาชอบ คุณอย่าเอาความชอบของตัวเองไปยัดเยียดให้เด็กสิ แบบนี้น่ะเหรอลูกจะสนิทกับคุณ อีกอย่าง อย่ามาโทษคนอื่น แล้วก็อย่ามาทำท่าห่วงก้างด้วย เพราะยังไงคุณใจก็ไม่กลับไปหาคุณหรอก ผมกับคุณใจนะคบกันแล้ว เรารักกันดี นี่แก คอยดูเถอะ ฉันจะแย่งใจกลับ คุณมีปัญญาขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดคุณแต่งงานกับคุณใจอะ คุณยังรั้งเขาไว้ไม่อยู่เลย ผมว่าคุณน่ะไปเริ่มต้นใหม่เถอะ อย่ามาจมปลักกับคนเดิมๆเลย คุณก็ออกจะสวยทำงานเก่ง แถมมีเงินมีหน้ามีตาขนาดนี้ เริ่มต้นใหม่เถอะ อีกอย่าง แทนที่คุณน่ะ จะคิดว่าทำยังไงให้ลูกคุณน่ะรักคุณมากกว่าเดิม สนิทกับคุณมากกว่าเดิมน่ะ อย่ามาทำเรื่องไร้สาระดีกว่า เราน่ะต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณ พารันพูดออกไป แน่จริงอ่ะ แกก็คอยดูแล้วกัน ฉันจะทำให้แกเลิกกับใจให้ได้ ผมไม่อยากจะคอยดูหรอกนะ เพราะยังไงคุณก็ทำไม่ได้ อีกอย่าง ผมว่า ผมดีกว่าคุณเยอะ แล้วนี่จะเข้ามานั่งในบ้านก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวจะหาน้ำหาท่าให้ ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับแขก พารันพูดออกมา ยานินโมโหมาก ฉันจะยืนรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีกหน่อย นนนี่ก็คงกลับ สักพักใจก็พานนนี่มา นนนี่เริ่มงอแง เธอไม่อยากที่จะไปกับแม่ของเธอ นนนี่ก็ไปเที่ยวกับแม่ก็ได้นี่ลูก นนนี่ขอเล่นกับคุณแม่ที่บ้านได้ไหม ยานินได้ยินถึงกับโมโห อะไรกัน ออกไปเที่ยวกับแม่แค่นี้ไม่ได้หรอ ไม่คิดถึงแม่เลยหรอ รักแต่คนอื่นมากกว่าแม่นะ ใจเลยบอกคุณทำไมพูดแบบนี้กับลูก ก็คุณไม่มีเวลาให้ลูก แล้วอีกอย่างคุณชอบบังคับลูก ลูกจะอยากไปกับคุณหรอ เล่นอยู่ที่บ้านนี่แหละ ไม่ ฉันจะพานนนี่ออกไป ใจเลยบอก คุณอย่าทำเกินไป อย่าบังคับลูกจนเกินไป แบบนี้ลูกยิ่งไม่อยากเข้าใกล้คุณเข้าไปใหญ่ ทำไม ก็ฉันจะอยากพาลูกไปเดินเล่นบ้าง แค่นี้ไม่ได้หรอ นนนี่ไปกับแม่เดี๋ยวนี้ ยานินไม่ฟัง เดินเข้าไปกระชากแขนนนนี่จนนนนี่ร้องไห้ พารานเลยมาขวางไว้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณทำไมทำแบบนี้ ดูสิ แขนนนนี่ช้ำเป็นรอยไปหมดแล้ว ทำไมฉันจะพาลูกฉันไปเที่ยวไม่ได้หรือยังไง แกเป็นคนนอก อย่ามาขวางนะ นนนี่เริ่มร้องไห้ และกอดใจ พ่อนนนี่ไม่อยากไปกับคุณแม่ ใจเลยบอก ยานิน คุณมีเหตุผลหน่อยสิ คุณก็โตๆแล้ว แทนที่คุณจะคุยกับลูกดีๆ อย่าบังคับลูกแบบนี้สิ ก็ทำไม ถ้าไม่งั้นนะ ฉันจะเอาลูกไปเลี้ยงด้วย นนนี่ได้ยินแบบนั้นยิ่งร้องไห้ นนนี่ไม่ไป นนนี่ไม่อยากไปอยู่กับยานินถึงกับร้องไห้ออกมา นี่นนนี่ไม่รักแม่เลยเหรอลูก รักคนอื่นมากกว่าแม่เหรอ ใจเลยบอก มีสติหน่อยคุณ คุณก็แค่ให้เวลาลูกหน่อย อีกอย่างผมว่าคุณน่าจะปรับเปลี่ยนนิสัยได้แล้วนะ ความเอาแต่ใจของคุณ แล้วก็ยัดเยียดความคิดของคุณน่ะมาให้ลูกแบบนี้มันก็ไม่ดี ผมว่าคุณกลับไปสงบสติอารมณ์เถอะ ยานินเลยบอก ฉันแค่อยากอยู่ใกล้ลูกแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ ทำไมลูกถึงไม่เห็นใจฉันบ้าง ใจเลยบอก ตั้งสตินะยานิน แค่คุณเข้าใจลูกบ้าง ให้กับความรักกับลูกจริงๆ ไม่ใช่บังคับลูกแบบนี้ พารันเลยบอก ถ้าอย่างนั้น ถ้ามาครั้งหน้า เดี๋ยวผมจะไปเป็นเพื่อนคุณเอง แกไม่ต้องมายุ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่ลูก แกเกี่ยวอะไรด้วย ใจเลยบอก นนนี่เขาไว้ใจคุณพารันนะมากกว่าเธอซะอีกนะยานิน ยานินเลยบอก ก็เป็นแบบนี้กันซะหมด เห็นคนอื่นดีกว่าแม่ของตัวเอง ยานินก็กลับไป ใจและพารันช่วยกันปลอบนนนี่ พอนนนี่หลับไป ทั้งสองคนก็เริ่มมาปรึกษากัน ถ้าเรื่องยังเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีต่อนนนี่แน่ พารันเลยบอก ผมจะพยายามคุยดีๆกับคุณยานินแล้วกัน ให้เธอเข้าใจว่านนนี่ต้องการอะไร ใจได้ขอบคุณพารัน ขอบคุณคุณมากนะ ถ้าไม่มีคุณผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ยานินก็เอาแต่ใจแบบนั้น อีกอย่าง ผมกลัวนนนี่จะไม่สนิทกับแม่ ผมน่ะ ไม่เคยคิดเลยนะที่จะให้ลูกกับแม่นะไม่สนิทกัน ผมอยากให้สองคนน่ะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่า หลังจากวันนั้น พารันก็พยายามที่จะคุยและบอกนนนี่ว่าแม่ของเธอนั้นรักเธอมาก นนนี่เลยบอกถ้าครั้งหน้าแม่มาอีก ก็ให้พารันพาไปเที่ยวด้วย อาทิตย์นี้ยานินก็มาอีก เธอโมโหมาก ที่พารันตามนนนี่ไปด้วย แต่เธอก็ยังต้องไป เพราะเธอก็อยากสนิทกับลูกอยู่ นี่ นายจะตามมาทำไมไม่ทราบ ไม่รู้หรอ ว่าแม่ลูกน่ะอยากอยู่ด้วยกัน พารันเลยบอก คุณก็คอยดูแล้วกัน แล้วอีกอย่างจะไปที่ไหน ฉันจะไปช้อปปิ้ง พารันเลยบอกก็เรื่องของคุณละกัน เดี๋ยวผมกับนนนี่จะเดินตาม พอมาถึงที่ห้าง นนนี่พารันและยานินก็ไปเดินซื้อของ นนนี่ชอบนี่มีลูก เอานี่มีลูก ยานินพยายามที่จะเอาใจลูก ซื้อทั้งของเล่นและเสื้อผ้าให้ แต่นนนี่บอก คุณแม่ คุณแม่ทำงานมาเหนื่อย คุณแม่ทำงานหนัก คุณแม่ไม่ต้องซื้อของอะไรให้นนนี่เยอะขนาดนี้ก็ได้ ยานินได้ยินแบบนั้นถึงกับน้ำตารื้น นนนี่รู้เหรอลูกว่าแม่ทำงานหนักทำงานเหนื่อย หนูสนใจแม่ด้วยเหรอ นนนี่บอก คุณพ่อบอกคุณแม่ทำงานเหนื่อยมาก ทำงานหนักมาก ก็เพื่อว่าจะให้นนนี่มีความสุข ใช่ เป็นแบบนั้น คุณแม่ นนนี่ไม่ได้อยากได้อะไรเยอะแยะ นนนี่แค่อยากได้เวลา อยากให้คุณแม่เข้าใจนนนี่บ้าง ยานินได้ยินแบบนั้น เธอถึงกับคิดได้ ว่าที่จริงแล้วลูกก็อยากอยู่ใกล้เธอเหมือนกัน แต่เธอเองต่างหากที่ไม่ค่อยสนใจลูก งั้นนนนี่อยากได้อะไรอยากทำอะไรบอกแม่มาสิ นนนี่เลยบอก อยากไปเที่ยว อยากไปดูดอกไม้ อยากไปดูสัตว์ ยานินเลยพาลูกไปอย่างที่ต้องการ ยานินที่เริ่มคิดได้ ไม่ใช่ว่าของนอกกายที่หรูหราจะซื้อใจคนได้ แต่ลูกของเธอต้องการแค่ความเอาใจใส่ แล้วก็ต้องการเวลาเท่านั้นเอง พราลันที่เดินอยู่เขาไม่เข้าไปขัดขวางความสุขของแม่ลูก เพราะอยากให้นนนี่และยานินได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พอกลับมาที่บ้าน ยานินพูดกับพารัน นายนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ว่าฉันก็เอาแต่ใจมากเกินไปเหมือนกัน ยัดเยียดความคิดของตัวเองให้กับลูกจนเกินไป เดี๋ยวคราวหน้าฉันมาอีก นายก็ไปด้วยกันสิ พารันส่ายหน้า ไม่ล่ะ ผมก็ต้องทำงานของผมเหมือนกัน คุณเป็นแม่ก็ไปเที่ยวกับลูกสองคนสิ ฉันก็คิดว่านายจะตามติดนนนี่ตลอดซะอีก ไม่หรอก ผมรู้แล้วว่าตอนนี้นนนี่และคุณน่ะ เริ่มเข้าใจกันแล้ว ต่อไปผมก็ไม่ห่วงแล้วล่ะ ยานินเลยบอกขอบใจมากนะ ที่คอยดูแลลูกฉันให้ แค่นี้ฉันก็หมดห่วงแล้วล่ะ แล้วอีกอย่างฉันก็คิดได้แล้ว ในเมื่อใจก็ไม่ได้รักได้ชอบฉัน ฉันทำไมต้องง้อด้วย สวยๆเก่งๆอย่างฉันน่ะ หาคนใหม่ได้ง่ายจะตาย เอาเป็นว่าฉันสงบศึกกับนายละกัน ทั้งสองคนก็หัวเราะให้กัน จนยานินกลับไปและนนนี่หลับแล้ว ใจก็เข้ามาหา หัวเราะอะไรอยู่หรอ พารันเลยบอก ผมกับแฟนเก่าของคุณน่ะ สงบศึกกันแล้ว ตอนนี้เราก็คืนดีกันแล้ว ผมว่าชีวิตของเราก็ราบรื่นดีนะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว ใจก็บอก ใช่ ตั้งแต่มีคุณเข้ามา ผมกับลูกมีความสุขมากเลย ขอบคุณมากนะที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของพวกเรา อ๋อจริงสิ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณไปงานแต่งสีส้มกับผมนะ พารันเลยบอก คุณทำใจได้แล้วเหรอ ที่จะไปเห็นคนรักเก่าแต่งงานน่ะ ใจเลยบอก นี่คุณล้อเล่นหรือเปล่า คนรักของผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ ทำไมผมจะทำใจไม่ได้ อีกอย่างผมกับสีส้มก็เป็นแค่เพื่อนกัน อย่าบอกนะว่าคุณคิดมากเรื่องของผม พารันเลยบอก ผมก็แค่ล้อเล่นน่ะ ผมจะคิดมากทำไม อีกอย่าง ตอนนี้ผมก็เป็นแฟนของคุณแล้ว ผมก็ต้องมีหน้าที่ไปเป็นเพื่อนคุณอยู่แล้ว เดี๋ยวผมกลับไปหาชุดหล่อๆใส่ดีกว่า จะแพ้คนอื่นไม่ได้แล้ว ใจ กอดพารันไว้แล้วบอกว่า แค่นี้คุณก็ดูดีที่สุดแล้วในสายตาของผม ก็แน่นอนแหละ ผมเป็นแฟนคุณนี่ ถ้าคุณเห็นคนอื่นดูดีกว่าผมน่ะ ผมโกรธแน่ ใจเลยบอก อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ ผมน่ะจะดูแลคุณแล้วก็นนนี่ให้ดีที่สุด พรารันเลยบอกว่า แน่นอนอยู่แล้ว ผมจะไปไหนได้ล่ะ อีกอย่างบ้านของเราก็ติดกันอยู่แค่นี้เอง ถ้าคุณไม่ย้ายหนีผม ผมก็คงไม่ไปไหนหรอก ทั้งคู่ก็ต่างพากันหัวเราะ